สวัสดีครับ ชนะเพชรบูรณ์กลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นอะไรนะฮะ เห็นแบบเป็นรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะโอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลย นะครับ ค่อยๆคลี่ขยายออกมานะครับ อื้อหือ สุดยอดแห่งความทรงพลังมากครับ โอ้โห เสือแกะนะครับเสือแกะ แล้วด้านล่างนี้มีรอยจานด้วยนะครับ เป็นเครื่องรางของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่าเครื่องรางชิ้นนี้มีรอยจานของหลวงปู่อยู่ นะฮะ ดูลวดลายครับเพื่อนๆ ฝีมือเชิงช่างคือต้องยอมรับจริงๆนะว่า งดงามมาก ทรงพลังครับ โอ้โห ทรงพลังมาก จากเดิมก่อนหน้านี้ผมให้ได้ดูเครื่องรางชิ้นหนึ่งไปก็คือ เป็นราชสีห์ มหาดไทย นะลวดลายกระดกมีความสวยงาม แต่นี่คือ เสือครับ เข้มขลังมากนะฮะ พุทธศิลป์คืองดงามจริงๆครับยอมรับเลยนะครับฝีมือเชิงช่างสมัยก่อนช่างหลวงนะครับของสมัยก่อนนี่คือ แกะก็มาสวยงามมากนะฮะ ใครที่ว่ามีความเชี่ยวชาญคงจะทราบดีนะครับว่าทำมาจากอะไรนะครับแต่ผมคงไม่ไม่พูดไปเพราะว่า เดี๋ยวสื่อออนไลน์บางอย่างเนี่ยเขาจะมีการปิดกั้นนะฮะ งดงามมาก ดูใบหูนะ ผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เคยทำคลิปไว้ เหมือนกันนะ แต่ว่ายังไม่ได้เผยแพร่ นะ โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ครับมาเทียบเทียบ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับเรียกว่าเป็นที่นิยมนะครับ ของบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ทั่วประเทศนะที่มีความชื่นชอบ มีความเลื่อมใสศรัทธา หลวงพ่อเดิม หลายคนจึงใฝ่ฝันหานะครับ ที่จะต้องได้มาครอบครองนำมาไว้บูชา เนื่องจากว่าความศรัทธานะฮะ ใต้ฐานจานนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับในการศึกษาแล้วก็สะสมนะ ว่าหลายๆอย่างนั้นนะครับที่เป็นเครื่องรางวัตถุมงคลของหลวงพ่อนั้นมีเยอะมากครับมีเยอะมากๆนะฮะผมก็จะนำมาเผยแพร่ออกมาเป็นคลิปอย่างนี้แล้วก็ คงจะทำเป็นหนังสือดิจิตอลด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้โหลดกัน รับชมกัน นะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าผมนี่เป็นสายตรงหลวงพ่อเดิมนะ มีเยอะมากครับมีเยอะมาก ถึงเวลานะครับที่จะมาแบ่งปันความรู้นะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะต้องเรียกได้ว่าหากว่าใครมองว่าเป็นการลงทุนเป็นสินทรัพย์อะไรเงี้ย เป็นช่วงจังหวะที่สามารถจับต้องได้เพราะต้องยอมรับว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นนะฮะ ราคา สูงนะครับ หากพูดในเชิงของพุทธพาณิชย์นะ ราคาสูง แต่ณตอนนี้เนี่ยเรียกว่าก็จับต้องได้ ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ นะครับ ก็เป็นจังหวะในการที่จะเข้าไป ศึกษาสะสมนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าก็เป็นจังหวะที่ผมนำมาเผยแพร่ให้ได้เป็นความรู้ แบ่งปันความรู้ ให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน อย่าเรียกว่าเป็นการอวดนะฮะ จะเรียกว่าเป็นการอวดการโชว์อ่ะแบ่งปันความรู้ เพื่อศึกษาว่า ของแท้นั้นเป็นอย่างไร นะฮะ ก็แคปเอาไว้นะครับเพื่อนๆแคปเอาไว้ ผมมีเทพสัตราเยอะด้วยนะฮะ มีเทพสัตราค่อนข้างเยอะ เทพสัตราวุธของหลวงพ่อเดิมก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ หากว่าใครศึกษาอยู่เล่นอยู่เนี่ยคงจะทราบดี เป็นรูปแบบการลงทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ศึกษาสะสมวัตถุมงคลอะไรเงี้ย เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วแต่คนถนัดคนชอบแล้วกันนะฮะ ให้ดู แบบมาโครอย่างนี้เลย ทรงพลังนะครับ ดูเขี้ยวฮะโอ้โห แล้วเขี้ยวเขาแกะมาเนี่ยคือ สุดจริงๆอ่ะ เนี่ยคว้านยังไงเนี่ยเนี่ย เห็นลิ้นเห็นอะไรด้วยเนี่ยคว้านยังไงเนี่ย ดูสิฮะ มีรูจมูก ใบหู ดวงตา สุดยอดมาก อ่า ก็ได้ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนๆครับ ใครอยากชมอีกก็ เขียนข้อความมาแล้วกันนะฮะ มาเปิดให้ชมกันอีกนะครับดูกรงเล็บฮะ ทรงพลังมาก ทรงพลังมากครับ เดี๋ยวต้องบรรจุเก็บเอาไว้ เพราะว่างดงามจริงๆ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปถัดไปครับเพื่อนๆครับฝากติดตามด้วยนะฮะลาไปก่อนครับกับชนะเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ